สวัสดีมิตรรักแฟน Bleach Immortal Soul ทุกท่านนะครับผมวันนี้นะฮะก็กลับมาอีกแล้วนะ เห็นหลายๆคนทักมาบอกว่าอยากให้ลงเกม Bleach บ้างนะ เห็นว่าไม่ได้ลงมาน่าจะ 2 อาทิตย์ปะน่าจะประมาณ 2 อาทิตย์ได้นะ เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเป็นทางด้านของเซมบงซากุระแล้วก็ผมก็ไม่ได้ปั้นนะเซมบงซากุระเนี่ยผมเอาแค่ 2 ดาวพอ ตอนแรกกะจะเอา 3 ดาวนะ แต่ว่าคิดว่าพวกของทรัพยากรอ่ะเราสามารถหาได้อยู่แล้วนะชิวๆอยู่แล้วก็เลยแบบว่าอ่ะเก็บเศษแดงไว้ดีกว่า แล้วก็ตู้ปัจจุบันเนี่ยเป็นทางด้านของอาจิโซงิจิโซแล้วก็ตัวถัดไปเนี่ยจะเป็นโคกะ แต่ว่าโคกะเนี่ยไม่น่าจะได้ปั้น แต่ว่าอาจิโซเดี๋ยวผมจะเอาอยู่นะ7น่าจะได้ 7 ดาวอยู่นะ ไม่แน่ใจว่าจะถึงหรือเปล่านะ ตอนนี้เศษมีอยู่ 559 แล้วก็กิจกรรมอยู่อีกประมาณ 2-3 วันอ่ะแล้วก็ตู้ 1.0 เนี่ยมันยังหาเศษเพิ่มอีกประมาณเกือบ100เศษรวมๆน่าจะมี 600 นะ ไม่แน่ใจว่าพอหรือเปล่าลืมแล้วว่ามันต้องใช้กี่เศษนะนี่อ่ะเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีนึงโอเค ก็ก่อนที่จะไปดูเนื้อหานะ ฝากไปดูวิธีการดาวน์โหลดแล้วก็สมัครของตัวเกม x7game ก่อนนะครับผม โอเค ไป หลังจากกดลิงก์เข้ามาแล้ว เราก็ต้องทำการโหลดแอปของ x7game ก่อน ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ iOS นะ สามารถเลือกกันบนได้เลย แล้วก็ Android เลือกกันล่าง หรือไม่ก็สามารถสแกนเป็นทางด้านของ QR Code ได้เลยนะหลังจากเราดาวน์โหลดแอปของ x7game เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราสามารถกดเข้ามาในแอปได้เลย แล้วก็กดทางด้านของ Search นะ ก็พิมพ์ไปได้เลยว่า Bleach Eternal Soul นะนี่ ก็จะเข้ามาเป็นทางด้านของหน้าจอนี้เป็น Bleach Eternal Soul อ่ะ ก็สามารถกดดาวน์โหลดได้เลย แล้วก็หลังจากดาวน์โหลดก็กดเป็นทางด้านของ Open เป็นการเปิดตัวเกมนั่นเองนะหลังจากเราทำการดาวน์โหลดเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราสามารถกดเข้าไปในเกม แล้วก็กดทางด้านของการสมัครได้เลย ก็ให้เลือกเป็นทางด้านของอีเมลล็อกอินข้างล่างนะ กดไปปุ๊บ แล้วก็ใส่อีเมลของเราไป หลังจากนั้นกดทางด้านของ get code รหัส 6 ตัวจะถูกส่งไปในอีเมลนะ ก็ไปก๊อปรหัส 6 ตัวนั้นมา แล้วก็ใส่ไปในทางด้านของ code input หลังจากใส่เสร็จปุ๊บ เราสามารถกด log in now ได้เลย มันจะเข้าสู่ทางด้านของเกม แล้วก็สามารถเลือกเซิร์ฟเวอร์ในการเล่นได้เลย หลังจากดูวิธีการโหลดแล้วก็สมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ มาเอาจริงเนี่ยวันนี้ก่อน น่าจะเป็นวันนี้ปะไม่แน่ใจว่าวันนี้หรือเมื่อวานนะ ก่อนเข้าเกมตอนเช้าเนี่ยมันให้อัปเดต patch ค่อนข้างเยอะอยู่นะข้อมูล ไม่แน่ใจว่าเขาจะเอาอีเวนต์เข้ามาหรือเปล่านะ แล้วก็ต้องรอลุ้นอีกทีนึงว่าจะเป็นอีเวนต์อะไร เอาจริงเนี่ยตอนแรกอะผมกะว่าจะดองเศษแดงรอซุยฟงนะ เพราะว่าปั้นซุยฟงสุดเนี่ยน่าจะเก่งกว่านะ แล้วก็หินม่วงเนี่ยดองไว้อยู่ประมาณเกือบ500 เม็ดแล้วนะ ก็ยังไม่มาสักที เพชรเนี่ยไออัน100อันเนี่ยผมใช้ไปแล้วรอบนึงได้มา 6-7 หมื่นเพชรอยู่ ตอนแรกมีค่อนข้างเยอะอยู่อะเอาตีเป็นว่ากดอันเนี้ยได้ 6-7 หมื่นเพชรอะก็ดูเอามีกี่อันนะ แล้วก็อันเนี้ยมีอีกเกือบแสนเพชรละอันนี้ ก็เดี๋ยวถ้ากิจกรรมมาก็น่าจะเปิดแบบ150,000ได้ชิวๆอยู่ละ ถ้ากิจกรรมมันมาเขาเรียกอะไรอะพ่วงของใช้จ่าย2รอบอะจะค่อนข้างดีมาก แต่ว่าส่วนตัวยังไม่เคยเห็นมาพ่วง2รอบ ส่วนมากก็เห็นว่าพ่วงแค่ครั้งเดียวนะ แต่ว่าครั้งเดียวก็โอเค150,000มา เดี๋ยวมาทำการสุ่มก่อนอาจิโซนะ อันนี้ไม่ต้องลุ้นอะไรนะ เพราะว่าตัวละครมันไม่ได้มีให้ลุ้นอะไรอยู่แล้ว ก็จัดไป50โล ตัวละครมันไม่มีให้ลุ้นอยู่แล้วนะ อันนี้ไม่ต้องไปซีเรียส มัน10โลการันตี5เศษอยู่แล้ว จัดไป10 20 3 4แล้วก็5สุ่มแค่5พอนะถ้าใครแบบว่าจะเน้นใช้เศษแดงนะอ่ะ ปึ๊บ มันจะได้25แล้วก็กล่องนี้อีก3กล่องได้อีก6เศษเป็น31เศษก็จะพอดี เดี๋ยวเราดูก่อนว่ามันจะพอหรือเปล่า มา อาจิโซ เศษแดงผมมีอยู่นั่นแหละอย่างที่บอกนะไม่ได้ผมจำไม่ได้ว่ามันต้องใช้กี่เศษกว่าจะถึง7ดาวอ่ะ คือตอนนี้ปั้นเอา7ดาวไว้ก่อนเพราะว่าพวก อาวุธของตัวละครเฟดดับฟันยาน่ะมันไม่มีให้เลือกในกล่อง UR กล่อง UR เนี่ย อาวุธมันจะมีให้เลือกถึงแค่ Stark มั้งถ้าจำไม่ผิดถึงแค่ Stark อ่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่อยากปั้นตัวไหนของเฟดดับฟันยาเนี่ยแนะนำให้สุ่มทำ7ดาวไว้เลยเพราะว่าอาวุธมันจะได้แบบว่าได้ฟรีๆมาแล้วก็ค่อยไปอัพ เศษอัพดาวหลังจากนี้เอาได้ไม่มีปัญหาอยู่ละ โอเคขออัพก่อน ถึงปะ6ดาวน่าจะถึงอยู่แต่ว่า7ดาวไม่แน่ใจมันถึงหรือเปล่า อีก180มีอยู่162โอ้ทันชิวๆเดี๋ยวเปิด ตู้ 1.0 ก่อนหมดเวลามันได้อีกประมาณ70กว่าแล้วอันนี้มันขาดแค่18เศษนะยังไงก็ได้อยู่ได้ชิวๆอ่ะวันนี้ก็เอาแค่6ดาวไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวขอรับของก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปดู skill แล้วก็ skill ตัวละครแล้วก็แนวทางการเล่นตัวละครนะเพราะว่าตัวละครมันน่ะถ้าจะให้เก่งเนี่ยมันต้องเล่นคู่กับมายุริแต่ว่าถ้าใครที่แบบว่าไม่ได้คิดจะเล่นมายุริอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถเอาตัวมันเนี่ยไปเล่นกับทีมถึกได้ส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าตัวละครมันอ่ะถ้าจะให้เฉิดฉายนะต้องเล่นกับทีมถึกเพราะว่าตัวละครมันต้อง ulti อย่างต่ำ2รอบหรือไม่ก็ถ้าเล่นคู่กับมายุริเนี่ยก็แค่รอบเดียวถึงจะเก่งอันนี้อ่ะมาเดี๋ยวมาดู skill กันก่อน มา skill อาจิโซงิจิโซ หนอนน้อยหนอนผีเสื้ออ่ะดีไซน์ตัวละครอ่ะที่เอาจริงเนี่ยผมพูดการันตีได้เลยนะเกมเนี่ยทำดีไซน์ตัวละครมาได้เท่ได้สวยเหมาะกับ เกมแต่ว่านั่นแหละผู้พัฒนามันดันทิ้งไปก่อนนะแล้วก็ถ้าใครที่เล่นเนื้อเรื่องหลักอ่ะจะเห็นว่าดีไซน์ตัวละครที่ไม่เข้าอ่ะมีค่อนข้างเยอะเป็นอิจิโกะไว้ที่แบบว่าร่างชิไคอย่างเงี้ย ดีไซน์ก็มีเป็น มันชื่ออะไรนะจำชื่อไม่ได้มันมีอีกหลายตัวอ่ะ อย่างยามี่ร่างปลดดาบอย่างเงี้ยอย่างโซมาลีร่างปลดดาบอย่างเงี้ยมีนะในเนื้อเรื่องอุนเคียวล่าร่างที่ยังไม่ใช่ร่างปลดดาบแบบเต็มขั้นในเนื้อเรื่องอ่ะก็มี เอาจริงมันมีหลายตัวมากแล้วก็เคมบาจิเบียคุยะอย่างเงี้ยมันจะมีดีไซน์คนละแบบกับที่มีอยู่ในตัวเกมอยู่ในเนื้อเรื่องเหมือนกัน แต่ว่าตัวเกมมันดันไม่เอาเข้ามานะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันอ่ะอันนี้เมื่อกี้เรา ulti ไปแล้วนะแล้วตีปกติเดี๋ยวรอ ulti ปกติแบบ skill ย่อย ยังไม่ได้เห็น skill ย่อยเลย อ่ะตีไปก่อนปุ๊บ เอ้ย skill ย่อยจะไม่ติดเลยเนี่ย มีโอกาสอีก3ครั้งอ่ะ เอ้ยได้อยู่ได้อยู่4ครั้ง อ่ะ เอ้ย <laughs> มันจะไม่ติดเลยจริงดิ skill ย่อยฮัลโหล กวนตีนมาเนี่ย เฮ้ย <laughs> ไม่ติดอ่ะไม่ติดแบบจริงจังมาก เดี๋ยวนะ เอาใหม่เอาใหม่ อ่ะตีปกติไปก่อน skill ย่อยไม่ติดแบบจริงจังอ่ะเดี๋ยว ulti ไปก่อนแล้วกันนะ มา ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเป็นการตะโกนแหกปากแล้วก็ทำติดพิษทุกตัว ตีไปโป๊ะ พิษน่าจะอยู่2 turn ปะน่าจะมาอ่ะ skill ย่อยมาละ นี่ก็จะโปรยพิษรอบหัวนะประมาณนี้ โอเคพิษอยู่ประมาณ2รอบนะอยู่ประมาณ2 turn ได้ ไอ้อันนี้มันกดเล่นอีกรอบดีกว่ากดออกก่อน อ่ะ skill ตัวละครจะเป็นประมาณนี้ถัดไปเป็นทางด้านของ skill ตัวละครนะเดี๋ยว ต้องดูสคริปต์ก่อนสคริปต์ ผมดูสคริปต์จากของเซิร์ฟไทยอันเก่านะในช่องผมมีทำไว้อยู่นะก็ตัวละครเป็นธาตุเป็นสายหงสายโจมตีนะถ้าจำไม่ผิดมันน่าจะมี buff ทีมด้วยปะเดี๋ยวขอดู buff ทีมก่อนแล้วกัน มันอยู่ไหนวะ มี buff ทีมด้วยมี buff ทีมอันนี้ก็คือเมื่อโจมตีปกติเนี่ยจะฟื้นฟู fury เนี่ย130แต้มประมาณนี้ ก็เหมาะแก่การ loop skill ค่อนข้างไวแล้วก็ยิ่งตัวละครมันเป็นสายหงอยู่แล้วเนี่ยตีปกติมันก็ได้ fury เพิ่มขึ้นไวอยู่แล้วเผลอๆเนี่ยเธอ ulti ได้ทุก turn นะประมาณเนี้ยเผลอๆนะไม่แน่ใจว่ามันจะ combo ได้ขนาดนั้นหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวขอดูสคริปต์แป๊บนึงนะ สคริปต์ อ่ะ skill แรกนะไอพิษโจมตีสร้างความเสียหายเดี่ยวใส่ศัตรูแล้วก็ไล่ติดพิษใส่ศัตรู2รอบไอต่อเนื่อง2 turn นั่นเองนะแล้วก็มีโอกาส 50% เนี่ยทำให้ศัตรูเนี่ยเป็นอัมพาตก็คือ stun นั่นแหละนะแล้วก็พิษเนี่ยก็คือสร้าง damage ที่เกี่ยวข้องกับ HP ที่สูญเสียไปประมาณนี้ยิ่งศัตรูเลือดน้อยเนี่ยยิ่งโดนแรงประมาณนี้แล้วก็ทางด้านของ ulti เนี่ยเดี๋ยวขออ่านไปฝั่งขวาที่เป็นปลุกตื่นนะสร้าง ไม่ใช่สิอันนี้ตัวละครผมในสคริปต์มันยังไม่ปลุกตื่นนี่หว่าแต่ว่าเดี๋ยวอ่านไปคร่าวๆแล้วกันสร้างความเสียหายใส่ศัตรูทั้งหมด แล้วก็ skill เนี่ยจะตีศัตรูที่ติดพิษเนี่ย แรงขึ้น 60% อ่ะแล้วก็ไล่ติดพิษใส่ศัตรูเนี่ยต่อเนื่อง2รอบแล้วก็ มีโอกาส 15% เนี่ยทำการ stun ก็คืออัมพาตใส่ศัตรูก็ถือว่าค่อนข้างเยอะอยู่นะ 15% แล้วก็ถ้าปลุกตื่นเนี่ยมันน่าจะโอกาสมากกว่านี้แล้วก็ damage พิษเนี่ยน่าจะแรงกว่านี้นะนี่อ่ะแล้วก็ ถ้าปลุกตื่นใช่ไหมก่อนปล่อยทีมก่อนถึงทีมเป้าหมายเนี่ยถ้าศัตรูทุกตัวเนี่ยที่ติดพิษอยู่เนี่ยมันจะมีโอกาสติดอัมพาต 4% ก็คือหลังจากศัตรูเนี่ยติดพิษใช่ไหมหลัง ทีมเราตีก่อนอ่ะศัตรูติดพิษแล้วก็พอ turn ศัตรูเนี่ยแต่ละตัวเนี่ยจะมีโอกาส 4% ที่จะโดนอัมพาตก็คืออัมพาตใน turn ศัตรูเลยนะอันนี้อ่ะศัตรูที่มีพลังโจมตีสูงสุดเพิ่มเป็น 12% ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะมากๆถือว่าค่อนข้างดีเอาจริงผมว่าเล่นเป็นสาย CC ก็ได้นะแต่ว่าตัวละครมันเป็นสาย damage อ่ะจะไปเล่น CC มันก็ไม่น่าจะ work เนาะน่าจะเล่นแบบ damage pure ๆเลยน่าจะดีกว่านะอันนี้อ่ะแล้วก็ พิษกับอัมพาตก็ไม่ต้องอธิบายนะว่ามันแปลว่าอะไรอ่ะแล้วก็ทางด้านของ passive ตัวละครอันนี้อัตราลด damage เพิ่มขึ้นแล้วก็เมื่อ รอบของฝ่ายตนสิ้นสุดเนี่ยลดความเร็วในการฟื้นฟู fury ของศัตรูที่ติดพิษ 30% ต่อเนื่อง 1 รอบ เมื่อ unit ฝ่ายศัตรูที่มีพิษเนี่ยตายไปเนี่ยอาจิโซจะฟื้นฟู fury 300 แต้มแล้วก็ HP เท่ากับ 15%สูงสุดของ HP ตัวเอง HP ต่ำกว่า 40%เป็นครั้งแรกเนี่ยมันจะได้รับทางด้านของโล่ ถ้า HP อาจิโซนะต่ำกว่า 40%ครั้งแรกจะได้รับโล่ โล่จะลด damage ที่ได้รับลง 60%เมื่อถูกโจมตี เมื่อมีโล่อยู่ใช่ไหมเมื่อเรามีโล่อยู่ถ้าศัตรูโจมตีเรามาเนี่ยศัตรูก็จะติดพิษต่อไปประมาณนี้ มันถือว่าเป็นตัวละคร damage ที่ค่อนข้างครบเครื่องมาก damage หมู่ มี stun แล้วก็มีโล่กันให้ตัวเองด้วยแล้วก็มีทางด้านของการ heal แล้วก็ฟื้นฟู fury ด้วยตัวเนี้ยถือว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างเก่งมากในบรรดาสายหงเนี่ย ในบรรดาหอหงอ่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เก่งอันดับ top ๆเลยนะผมให้มัน tier พอๆกับ ไอเซนเลยละกันไอเซนเนี่ยเป็นตัวละครที่ damage แบบแรงมากๆแต่ว่ามันก็จะไม่มีพวก CC เนาะนอกจาก skill ย่อยที่ตีติดตันได้นี่อะแต่ว่าจิโซเนี่ยมันจะค่อนข้างครบเครื่องตรงที่ว่ามันมี damage มี CC แล้วก็มีการเอาตัวรอดของมันเองอันเนี้ยค่อนข้างดีมากแล้วก็ถ้าปั้นแบบสุดๆเล่น combo จริงๆอ่ะตัวละครมันสามารถ ulti ได้แบบ turn หนึ่ง2รอบ3รอบอ่ะถ้าแบบศัตรูไหลตายเรื่อยๆอ่ะก็ถือว่าค่อนข้างดีอันนี้อ่ะส่วนทางด้านของโซที่แนะนำนะ ถ้าโซที่แนะนำมันเล่นได้2สายถ้าใครที่แบบว่าจะเล่นเป็นสายพิษอ่ะเล่นเป็นสายพิษนะเหมือนกับพวกซุยฟงท่องเที่ยวอ่ะเราก็ใส่ทางด้านของโซ มันชื่อโซอะไรวะจำชื่อโซไม่ได้ไอ มันชื่อโซอะไรวะเดี๋ยวผมขอดูก่อนผมมีป่ะเนี่ย โซที่เป็นเลือดไหลอ่ะ นั่นแหละไม่น่าจะมีนะอ่ะเอาเป็นว่าใครอยากเล่นสายพิษเนี่ยใส่โซเลือดไหลก็ทำให้พิษเนี่ยแรงขึ้นใครอยากเล่นสาย CC ที่แบบว่าเป็นอัมพาตก็ใส่โซขนนกได้ใส่โซขนนกได้ประมาณนี้ใครที่อยากเล่นเป็นสาย damage เอาจริงสาย damage อะถ้าโซที่ดีๆนะถ้าแบบว่าสายฟรีหาได้นะ ผมแนะนำเป็นโซทำร้ายแล้วกันโซทำร้ายอันเนี้ยได้อยู่เพิ่มไม่ใช่นี้ดิ อันนี้เป็นเพิ่ม damage แล้วก็เพิ่มคีอ่ะอันนี้สามารถใช้ได้แล้วก็สามารถใช้เป็นทางด้านของพวกโซอาชูราก็ได้เช่นเดียวกันนะผมแนะนำเป็นพวกโซ damage พวกนี้ได้หมดอันไหนที่แบบว่าเพิ่มคี damage แล้วก็ damage แรงๆเนี่ยอันนี้ถือว่าได้หมดก็ถือว่าค่อนข้างเก่งนะแล้วก็ ใครที่อยากเล่นทีมแบบ combo ไวๆหน่อยอ่ะผมแนะนำให้เล่นกับมายุริ มายุริตัวเนี้ยธรรมดาซึ่งมายุริเนี่ย ulti เป็น ulti หมู่แล้วก็ทำพิษใส่คู่ต่อสู้ด้วยมันจะ combo กับอาจิโซก็คือให้มายุริเนี่ย ulti ก่อนศัตรูติดพิษใช่ไหมแล้วก็อาจิโซเนี่ย ulti ซ้ำมันก็จะโดน damage แรงขึ้น 60% เพราะว่าศัตรูเนี่ยติดพิษแต่ว่า ถ้าเราไม่ได้เล่นมายุริเนี่ยทีมที่เล่นเนี่ยผมแนะนำให้เล่นเป็นทีมค่อนข้างถึกหน่อยแล้วกันเพราะว่าถ้าใครที่แบบว่าอยากฉาย อาจิโซแบบ pure ๆนะเล่นเป็นทีมถึกหน่อยเพราะว่าอาจิโซเนี่ยต้อง ulti 2รอบถึงจะแรงแต่ว่าใครที่มีมายุริเนี่ยอยากปั้นมายุริมาเล่นคู่เนี่ยก็สามารถปั้นได้เพราะว่า ulti มายุริก็ทำ CC ด้วยเหมือนกันนะถ้าผมจำไม่ผิดแล้วก็ติดพิษทำ CC แล้วก็มีอันนี้ด้วย มี rune 6 เม็ดแต่ว่าจำเอฟเฟกต์ไม่ได้ว่ามันทำอะไรได้บ้างนะน่าจะเป็นเกี่ยวกับพิษนั่นแหละนะก็ถือว่าเอามาเล่น combo ได้แล้วก็อย่างคือมายูริเนี่ยมันเป็นหอธาตุเต่า เป็นเต่าเราสามารถมา combo จัด combo ได้เดี๋ยวผมขอดูก่อน เดี๋ยวลองจัด combo แบบคร่าวๆแล้วกันคร่าวๆคร่าวๆ เอาเต่าก่อนเอามายูริมาแล้วก็ หงเป็นอาจิโซอาจิโซอาจิโซ อ่ะแล้วก็อันนี้ออกก่อนไอ้พวกนี้ออกก่อน แล้วก็ผมแนะนำให้เอางินมาแล้วกันเพราะว่าจิโซเนี่ยเธอแรกมัน ulti ไม่ได้อยู่แล้วเราเอางินมาที่จริงผมควรจะมาแนะนำตรงอันนี้ดีกว่าทำไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวแนะนำไปทีละอันกันขี้เกียจสลับอันนั้นละแล้วก็ตัวละครเนี่ยถ้าจะเอาให้ถึกหน่อยก็แนะนำเป็นพวกนี้ เนม ไม่ได้สิหอนี้มันจะเยอะเกินไปนี่หว่าเอาเป็นหอหง อ๋อต้องเป็นหอเสือหน่อย หอเสือตัวที่ทำ มีต้านขี อันนี้ก็ได้นะจริงๆ เพราะถ้าให้อันเนี้ย ulti เนี่ยศัตรูก็จะมีตาสัญลักษณ์อยู่ใช่ไหมแล้วก็ถ้าจิโซ ulti ซับเนี่ยมันก็จะกระจาย damage ได้ดี เอาจริงมันน่าจะอยู่ที่ทีมมากกว่านะเดี๋ยวผมขอดูก่อน อันนี้ไว้หลังสุด อ่ะ ประมาณนี้เอาประมาณนี้ก็ตัวหอหงเนี่ยตัวแรกเนี่ยเราใช้เป็น นิวคริสต์มาสละกันเป็นตัว support ทำให้ทีมเนี่ยถึกขึ้นแล้วก็ใช้เป็นทางด้านของชิรายุกิเอามาเป็นตัวแท้งของสายเต่าหรือไม่ก็เราสามารถเล่นเป็นทางด้านของหอเต่าก็ได้นะหรือว่าใครที่แบบว่าอยากให้ถึกอ่ะผมแนะนำให้เล่นเป็นหอเต่าแต่ว่าถ้าใครที่แบบว่าเอาเน้น skill ไวๆหน่อยอ่ะก็เล่นเป็นทางด้านของหอหงได้เช่นเดียวกันอันนี้หมุนติ้วๆอ่ะแล้วก็อันนี้คือทีมที่แบบคู่กับมายูรินะก็คือถ้าเรา ulti ได้ทั้งทีมตอนแรกเนี่ยมันจะแรงมายูริ ulti ก่อนสาดพิษไปแล้วก็จิโซเนี่ย ulti ซ้ำแล้วก็ไอเด็กเนี่ยไอเด็กเนี่ยต้อง ulti ก่อนใช่ไหมแล้วก็งินประมาณนี้อ่ะงินเนี่ยเอามาแค่เผื่อๆนะถ้าอาจิโซเนี่ยได้ ulti แล้วเนี่ยเราสามารถเอางิน ไปเป็นตัวอื่นได้เอาเป็นอันนี้ก็ได้นะเฮียริมารุลดต้านคีแล้วก็ทำ CC ได้ผมว่าทีมเนี้ยก็น่าจะโอเคอยู่นะเป็นทีมแบบดาบฟามิยาน4ตัว แต่ว่าถ้าใครที่แบบว่าไม่ได้อยากเล่นมายูรินะ เอาเป็น ผมอย่างก็เนี่ยอ่ะเป็น3ตัวหน้าแนวนี้แล้วก็หอเนี่ยเปลี่ยนเป็นหอเต่าดีกว่าเพราะว่า skill มันจะไม่ได้ถี่ขนาดนั้นนะก็เน้น damage แรงๆไปอันนี้ถือว่าได้นะอันนี้ไม่ได้แย่เท่าไหร่นะก็ทำลองเนี่ยทีมลองไปปรับใช้กันเองแล้วกันนะเอาจริงเนี่ยวิธีเล่นมันมีหลักๆเนี่ยผมว่ามันมีอยู่2วิธีแหละวิธีหนึ่งก็คือเราเล่นเป็นแบบ อาจิโซเนี่ยไม่ต้องเด่นมากเราอาจจะเอาเป็นตัว ให้มันเป็น damage เสริมก็ได้ เนี่ยเราอาจจะเล่นประมาณเนี้ยเอาให้อาจิโซเนี่ยเป็น damage เสริมให้เปิดก่อนปุ๊บอ่ะเบียคุยะเปิดก่อนอาจิโซเนี่ยซ้ำไปแล้วก็ไอเซนเนี่ยปิดฉากหรือไม่ก็ให้ซุยฟงท่องเที่ยวเนี่ยปิดฉากประมาณนี้ส่วนตัวแนวหน้าเนี่ยก็เอาเป็นตัวแท้งปกตินอกจากว่าเซิร์ฟเราเนี่ยเราจะเป็น speed โนหนึ่งถ้าเรา speed โนหนึ่งนะผมแนะนำให้เล่นเป็นทีม speed จะดีกว่าแต่ว่าเซิร์ฟผมเนี่ยไม่ได้ speed โนหนึ่งเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เล่นได้ตามเนี่ยทำนองนี้อ่ะเอาจริงวิธีเล่นอย่างที่บอกไปมันมี2วิธีเล่นคู่กับมายุริหรือไม่ก็เอาฉายเดี่ยวแล้วแต่ว่าจะเล่นแบบไหนแล้วกันอันนี้อ่ะโอเคคลิปวันนี้มีเพียงประมาณนี้นะครับผมก็ใครดูมาถึงตอนนี้ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปได้ส่วนใครว่างสามารถดูคลิปเก่าๆได้และแปะคลิปทางซ้ายเพจทางขวาแล้วกันนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้ไว้เจอใหม่คลิปหน้า bye ครับผม